วันนี้นะครับนิโกพาเที่ยวครับ วันนี้ผมจะพาไปไหว้พระที่อยู่บนยอดเขาครับ เดี๋ยวมาดูครับว่าวัดที่ผมจะพาไป ชื่อวัดอะไร แล้วการเดินทางเป็นไงไปดูครับ นี่แหละครับ ทางที่ขึ้นก็ถือว่าลำบากครับ เนี่ยครับถึงแล้วครับ จุดหมายที่ผมมาครับเดี๋ยวพา พาไปข้างบนเลย เนี่ยครับ เราขึ้นข้างบนเลย เป็นไงครับ ทางโหดนะครับ ครับก็ถึงแล้วครับข้างบนนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนครับผมใช้รถกระบะขึ้นมานะครับ ซึ่งทางขึ้นก็มีสองทางด้วยกันครับในส่วนทางขึ้นตรงนี้ครับเป็นในส่วนของบันไดขึ้นมาจากในส่วนของตัววัดนะครับ ซึ่งไอ้ทางที่ผมมาส่วนใหญ่ไม่มีคนขึ้นมาครับ เนี่ยฮะก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับอันนู้น จะเป็นในส่วนของพระอินทร์นะครับ นะครับเป็นในส่วนของ ศาลาพระอินทร์แล้วก็พระพุทธรูปข้างบนก็มีครับ แล้วก็ อันนี้ เป็นในส่วนของ พ่อปู่ฤาษีนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ ซึ่งพระนารายณ์ครับข้างบนครับ แล้วก็ ส่วนนู้นครับเป็นในส่วนของพระอินทร์นะครับ แล้วก็มีบ่อในส่วนของพญานาคครับ และข้างบนก็เป็นที่ประดิษฐานในส่วนของพระพุทธรูปนะครับอยู่ตรงจุดนู้นแล้วก็พระพุทธรูปองค์ใหญ่อยู่ข้างบนครับ ในส่วนนี้ ก็จะมีพระพุทธรูปเก่าแก่อยู่จุดหนึ่งครับ อ้าว ไม่อยู่แล้วครับปกติจะมีพระพุทธรูปเก่าแก่อยู่นี่ครับ สงสัยคงจะเอาไปบูรณะปฏิสังขรณ์ข้างล่างนะครับอ่ะไม่เป็นไรครับเดี๋ยวไปดูจุดอื่นครับ ซึ่งข้างบนยอดเขานะครับจะเป็นลักษณะคือตรงนี้จะเป็นลานนะครับอยู่บริเวณในส่วนของเชิงเขานะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นพระพุทธรูปเก่าแก่เช่นเดิมครับ ก็จะมีพระมาจำอยู่ข้างบนนี้ด้วยครับ ก็จะเห็นที่นู่นครับจะมีในส่วนของเต็นท์อยู่นะครับ จุดนู้นครับ ก็จะเป็นในจุดของอ่ารอยพระพุทธบาทนะครับ เดี๋ยวมาดูในส่วนของรอยพระพุทธบาทกันครับ ซึ่งนี่ครับ เป็นรอยพระพุทธบาทนะครับ ซึ่งมีการสร้างขึ้นมานะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูอีกจุดนะครับ ซึ่ง จะเป็นจุดทางลงครับซึ่งการเดินทางขึ้นมาข้างบนครับสามารถที่จะเดิน ตามบันไดจากในส่วนของหลังวัดขึ้นมาได้เลยครับ ซึ่งเผอิญว่าผมขับรถมาในส่วนของตรงนู้นมันจะค่อนข้างวิ่งยากแต่รถยนต์สามารถวิ่งได้ครับก็มีการเอาปูนไปลาดอยู่เหมือนกันครับอ่ะเดี๋ยวจะให้เห็นตรงจุดนี้ครับตามป้ายนะครับ นี่ฮะบันไดจากข้างล่างขึ้นมาสี่สิบสองขั้น เป็นพระอรหันต์จี้กง แล้วก็แปดสิบสองขั้น ถ้ำสิงโต หนึ่งร้อยสองขั้นพระสังฆจาย แล้วก็ถ้ำฤาษี ถ้ำนกกระเต็น ตรงข้ามศาลจี้กงก็คือข้างล่างครับจะอยู่ด้านล่างสุดครับ ซึ่งตอนนี้เราอยู่ข้างบนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของวิหารนะครับ ซึ่งตรงวิหารนะครับ เห็นมีประวัติเล่าคร่าวๆถ้าที่ผมจำไม่ผิดนะครับว่า เสด็จพ่อหรือเสด็จเตี่ยหรือ ในหลวงรัชกาลที่ห้านะครับ พระองค์ท่าน มาประทับอยู่ข้างบนนี้นะครับ ซึ่งเคยมาประทับข้างบนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูครับ นี่ฮะผมเดินเลาะตัววิหารเพราะเนื่องจากว่าวิหารมีการปิดอยู่นะครับ ข้างบนนี้นะครับจะเป็นภูเขาหินปูนครับ ก็จะเป็นภูเขาที่มีพื้นที่ก็คล้ายๆวัดพระพุทธฉาย หรือในส่วนของอ่าบ่อพานล้านเนื้อก็คือทุกอย่างเป็นเหมือนคล้ายกันหมดครับเพราะเนื่องจากว่ามันคืออยู่บริเวณในส่วนของเขาที่เป็นเขาหินปูนครับซึ่ง ถ้าเกิดเลยจากตรงนี้ไปครับมีเขาอีก สองสาม ลูกครับก็จะเป็นในส่วนเขาที่มีการระเบิดเขาตรงในส่วนของถ้ำเขาวงนะครับแถวแถวเขาวงครับ ซึ่งตอนนี้ผมอยู่ลานข้างบนนะครับ ข้างบนนี้เป็นลานครับ ซึ่งเมื่อก่อนอาจจะไม่ได้เป็นลานครับแต่มีการเอาปูนมาเททับเพื่ออ่าเมื่อก่อนครับจะบอกตรงว่ามันจะเป็นลักษณะครับเป็นหินแบบนี้ครับ ซึ่งก็จะยืนยากครับเขาก็เลยเอาในส่วนของปูนมาเทไว้ครับ อ่าเดี๋ยวไปดูให้ชัดๆว่าทำไมถึงเป็นลานครับ เนี่ยครับพอเป็นเขาหินปูนมันจะมีลักษณะนี้ครับ แหลมๆอยู่นะครับโด่ขึ้นมานะครับ เราไม่สามารถยืนได้ครับอันตรายครับเขาก็เลยปูนมาเทเพื่อจะให้เรายืนอยู่ข้างบนได้ครับตอนนี้ผมอยู่จุดข้างบนนะครับ ซึ่งจุดที่ผมอยู่เป็นจุดเช็คอินนะครับ ผมยังไม่เฉลยเลยว่าผมมาที่ไหนครับนี่ครับ ผมอยู่ที่ เขาเลี้ยวนะครับ ข้างล่างครับคือวัดถ้ำเขาเลี้ยวนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมอยู่ข้างบนเป็นจุดเช็คอินนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศนะครับ นี่ครับเป็นถนนนะครับที่วิ่งไปวัดพุทธบาทครับ อยู่ด้านล่างครับจะเห็นข้างล่างนะครับเป็นหมู่บ้านแล้วก็เป็น อ่าเป็นไร่เป็นนาเป็นสวนอยู่ไกลๆนู่นนะครับบ้านผมครับจะอยู่นู่นเลยครับ เห็นไหมครับ ไกลจนสุดลูกหูตาจนมองไม่เห็นครับ ส่วนตรงนี้ครับก็จะเป็นบริเวณในส่วนของอ่าพื้นที่บนยอดเขานะครับ นี่ครับอ่าเดี๋ยวผมพาไปดูจุดอื่นบ้างครับ เพราะถ้าเกิดเดินลงไปมากผมก็จะขึ้นไม่ไหวครับ แล้วเวลาจะมีน้อยครับเดี๋ยวจะต้องไปที่อื่นต่อนะครับ เนี่ยตอนนี้ก็ลงบันไดมาครับ อันนี้เป็นปู่ฤาษี ปิยทัตนะครับ แล้วมาดูจุดนี้ครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าจุดนี้คืออะไร ซึ่งเมื่อก่อนยังไม่มีนะครับ นะครับผมก็ขึ้นค่อนข้างเสี่ยงครับ เพราะมีการผุพังแล้วนะครับ เป็นจุดนั่งพักผ่อนนะครับ ผมเคยมายังไม่มีนะครับ ตอนนี้มีนะครับ โน่นครับ จะเห็นถนนนะครับ แล้วก็เห็นทิวเขาของอในส่วนของวัดพระพุทธบาทนะครับ สามารถมานั่งพักผ่อนได้จุดนี้นะครับหรือบางทีเอาเต็นท์มากางนอนได้เลยครับตรงนี้ครับ สำหรับคนที่จะมาปฏิบัติธรรมครับถือว่าเหมาะครับเงียบสงบครับ ไปครับเดี๋ยวลงไปดูบันไดจุดอื่นครับ นี่ครับมีพี่จ๋อนั่งอยู่นะครับ ซึ่งที่นี่ครับ จะไม่มีฝูงลิงนะครับจะมีคือมันจะลงอยู่จุดนู้นครับตรงนี้จะไม่มีนะครับ นะครับทางลงก็ถือว่าสบายครับมีราวมีในส่วนของอ่าบันไดที่เป็นปูนอย่างดีนะครับ ก็เดี๋ยวผมว่าผมจะพาไปดูในส่วนของตรงนะฮะถ้ำพระสังกัจจายน์ครับ แล้วค่อยเดินย้อนกลับมาในจุดนี้ครับ ซึ่งจุดนี้มีพระสงฆ์มาจำวัดนะครับซึ่งเมื่อก่อนไม่มีกุฏินะครับ อ่ะเดี๋ยวยังไงผมจะลงไปครับ ถ้าเกิดใครอยากดูในส่วนของคลิปเต็มที่ผมเคยถ่ายไว้นะครับก็สามารถไปดูที่ YouTube ช่องสตูดิโอเพียงครับอันนั้นจะมีคลิปที่พามาเที่ยวที่นี่ครับแต่อันนั้นก็คือหลายปีครับอย่างน้อยมีประมาณสัก สี่ห้า ปีที่แล้วครับ อันนี้ผมลงมาแล้วครับ แล้วก็เดินมาทางซ้ายนะครับจะเป็นถ้ำสิงโตนะครับ เนี่ยครับถ้ำสิงโตครับ แล้วก็มีพ่อปู่ฤาษีอยู่ด้านหน้าครับ นี่ครับเป็นทางลงครับ ซึ่งถ้าเกิดใช้ผมลงไป ไม่เสี่ยงดีกว่าครับ <laughs> ขอไปตรงพระสังกัจจายดีกว่าครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะลงไปอีกจุดหนึ่งครับก็คือ อันนี้ก็เป็นจุดที่นั่งเล่นได้นะครับ คือทางขึ้นมาครับก็จะเป็นจุดนั่งพักอย่างนี้ครับเพื่อให้ผู้คนเข้ามาแล้วก็พักผ่อนได้ครับ โน่นครับก็เป็นถ้ำ ปู่ฤาษีนารายณ์นะครับ แล้วผมจะเดินไปในส่วนขององค์พระสังฆจายไปไม่ได้ครับมีกิ่งไม้ล้มมาทับอยู่นะครับ อ่ะเดี๋ยวไงผมเดินแค่นี้ครับ นี่ฮะ ตรงนี้ครับเป็นทางลงที่ สามารถลงไปที่วัดดีครับเห็นไหมครับ ลึกเลยครับ แต่ก่อนอื่นผมขอขึ้นไปในจุดที่เป็นลานครับแล้วก็จะลงไปข้างล่างครับ ตอนนี้ผมเดินย้อนมานะครับ ซึ่งก็จะไปอยู่อีกจุดหนึ่งครับที่ผมบอกว่าผมจะพาไปนะครับ ซึ่งจะลงไปต่อหรือจะไปจุดที่ไกลกว่านี้ไม่ไหวครับ เพราะช่วงนี้ก็เย็นแล้วครับ กว่าจะมาถึงจุดนี้ก็ แวะมาหลายที่ครับ ตรงนู้นครับเป็นในส่วนของถ้ำนกกระเต็นนะครับ ตรงนี้ครับเป็นศาลาอรหันต์จี้กงนะครับ นะครับเป็น อรหันต์จี้กงครับ ผมว่า ย้อนกลับดีกว่าครับ เพราะดูไม่ดีครับ ผมหนังไม่เหนียวครับเดี๋ยวเจอหมากัดแล้วเข้าแน่นอนครับ อ่ะเดี๋ยวยังไง จะกลับไปจุดเดิมครับแล้วก็จะขับรถลงไป ยังตัววัดนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับผมก็ได้พามานมัสการกราบไหว้รอยพระพุทธบาทจำลองที่วัดเขาเลี้ยวนะครับซึ่งการเดินทางมามีสองแบบครับ แบบรถยนต์หรือแบบมอเตอร์ไซค์ก็ได้ครับถ้าเกิดมอเตอร์ไซค์สามารถขับมาอย่างผมได้ครับก็คือขึ้นด้านหลังได้ครับหรือใครรถยนต์ครับขี้เกียจเดินขึ้นบันไดครับก็สามารถขับทางเดียวกับผมครับแล้วสำหรับคนที่คิดว่าคุณเจ๋งคุณมีแรงพอนี่แหละครับ เดินขึ้นบันไดเลยครับ ซึ่ง รับรองคุณได้สัมผัสกับความเหน็ดเหนื่อยคุณได้สัมผัสกับธรรมชาติคุณได้สัมผัสกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ทางซ้ายทางขวาครับคุณได้เห็นแน่นอนครับและถึงสุดท้ายคุณไปอยู่จุดยอดบนคุณจะเอบบุญแบบที่ผมเจอครับก็ยังไงใครสนใจเดินทางมาได้ครับสำหรับคลิปหน้าครับผมจิโกพาเที่ยวหรือจิโกทำดีผมจะไปซ่าที่ไหนครับ ยังไงคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนครับ